เรามาดูแคคตัสของร้านน้องแจ๊บกันนะคะ แจ๊บก็เอาบีโกเนียมาลงนะ ฟอร์มอย่างสวยเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก มีดอก อันนี้กระถางละ50เหรอคะ50ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะบีโกเนียนะคะ ของร้านน้องแจ๊บนะ กระถางละ50 บาทนะคะ กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ทักมาได้เลยนะคะ ค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องแจ๊บ
ค่าส่ง
ค่าส่งประมาณเท่าไหร่คะกระถางเนี้ย
เริ่มต้น50 บาท
เริ่มต้น50 บาทนะคะ อยู่ที่จำนวนของต้นไม้นะคะ อันนี้เขาก็จัดเป็นสวนนะ อันนี้ไม่ได้ส่งนะคะ มันจะส่งลำบากหน่อย น้องแจ๊บอันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ปะการังใช่ไหม
ปะการัง ปะการังนะคะ150
เขากวางออสเตรเลียครับ
อะไรนะคะ
เขากวางออสเตรเลีย
เขากวางนะคะ เขากวางออสเตรเลียนะคะ150 บาทนะคะ นี่ก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ100 บาทเนาะ ค่าส่งขั้นต่ำอยู่ที่50 บาทนะคะ ตามจำนวนของต้นไม้เนาะ นี่ก็จะมี นี่นะคะพวกนี้กระถางละ20หมดเนาะ ออมชมพูนะคะ20 บาทนะคะ นี่ตัวนี้ ขอ ทักมาตามเบอร์โทรเลยนะคะ ให้น้องแจ๊บถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงได้นะคะ นี่ นะคะ20 บาท อันนี้60 บาทนะคะ แล้วก็มาดู หางลิง <laughs> ร้านนี้ขาดไม่ได้คือเอกลักษณ์เป็นหางลิงนะคะ อันนี้200 บาทนะคะ ถ้าหางยาวๆเนี่ย หางสั้นก็อยู่เท่าไหร่น้องแจ๊บ
100ครับ
100 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือ
ตัวนี้ พาชีโพเดียมครับ
อาชิโรเดียม
พาชีโพเดียม
พาชีโพเดียมนะคะ เท่าไหร่นะ
อันนี้อยู่100ครับ
100 บาทนะคะ อันนี้คะ
อันนี้ อะไร มาใหม่มาเลย อะไรป๊อกกี้นะ มันเป็นยูโฟเบียป๊อกกี้ ยูโฟเบียป๊อกกี้ครับ
เท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทนะคะ นี่แล้วก็มานี่ อันนี้มะพร้าวใช่ไหม
อันนี้ ยูโฟเบียไดโนเสาร์ครับ
ยูโฟเบียไดโนเสาร์80 บาท น้องแจ๊บก็จำชื่อไม่หมดนะคะ เพราะเยอะจัดนะคะ อันนี้200 บาทนะคะ ดูขนแกะใช่ไหม
ครับ
อันนี้
ส่วนจะดูเป็นขนถ้าขนเขาแน่นๆก็จะเป็นแกะถ้าบางๆแบบนี้ก็จะเป็นแมวครับ
ค่ะ นี่เป็นขนแกะค่ะ ตัวใหญ่ๆ อย่างนี้เท่าไหร่คะ200เหรอ
200 ครับ
200นะคะ นี่ขนแกะนะคะ จะเป็นเมียน่ารักแบบนี้นะขนแมวจะเป็นห่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้50 บาทนะคะ แล้วก็ ตัวนี้50 บาทแล้วน้องแจ๊บ
ใช่ครับ
50 บาทนะคะ สามารถไปแยกได้เนาะแบบนี้เนาะ
แยกได้เลยครับ
นี่เนาะ 50 บาทนะคะเหมือนจะหอมขนุนนะเนี่ยแถวเนี้ย <laughs> นี่นะคะอันนี้ก็50 บาทนะคะ ทักหาน้องแจ๊บได้เลยหูกระต่ายนะคะ หูกระต่ายทองกับหูกระต่ายเงินเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ นี่อันนี้ชื่ออะไรนี่
ไผ่ญี่ปุ่นครับ
ไผ่ญี่ปุ่นนะคะ20 บาทนะ น้องแจ๊บขายอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะคะ เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ทักมาหาได้ อันนี้ก็ขนแกะนะคะราคาเบาๆ20 บาทนะคะถ้าตัวโตเขาก็จะ200นะคะ พามาดูคร่าวๆ ใช้ครีมจับเลยใช่ไหม กันหนามนะคะ นี่นะอันนี้คืออะไรด่างนะ
ยิมโนด่าง
ยิมโนด่างนะคะตัวด่างมากๆก็จะ30 บาทนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็20 บาทนะคะ ตะมุตะมิมีดอกนี่ก็20เหรอคะ นี่นะอ่ะให้น้องแจ๊บฝากเบอร์หน่อยค่ะ
เบอร์ก็062ครับ
062
987
987
5646
5646นะคะทักหาน้องแจ๊บได้เลยทัก add ไลน์ได้นะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ